ว่า
พี่ก้าครับขอโทษทีครับ เมื่อกี้เนี่ยซื้อของก็เลยคุยไม่ถนัดที่บ้านโนนป่าติ้ว
ติ้วใช่ปากช่องนี่แหละ
หนองสาหร่ายปากช่องโคราชเอ้าก็อยู่ปากช่องก็ไม่ไกลจากพี่สิ
ไม่ตอนนี้พี่ซื้อที่แล้วมาปลูกบ้านอยู่ที่บ้านโมนป่าติ้วนี่แหละออกจากตลาดมาอยู่โมนป่าติ้ว
อ้าว อ๋อพี่ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วเหรอ
อยู่ที่เดิมมาแหละแต่ค่ายอยู่อะไรที่เดิมหมดแต่พี่มาปลูกบ้านแบบคล้ายๆแบบ บ้านหลังเล็กน้อยแบบรีสอร์ทอ่ะมาอยู่กับเมียสองคน
มาอยู่ในธรรมชาติหน่อยใช่ไหมตรงนั้นจะธรรมชาติกว่าใช่ไหมที่ใหม่อ่ะ
ใช่ใช่อยู่ก็เขาแบบเขาเที่ยงล้อมอ่ะ
โอ้ยที่แพงไหมพี่อย่างนั้น
ซื้อไว้10 ปีแล้วว่ายังไม่ได้เคยเข้ามาดูเลยสร้างบ้านไปไม่ได้ดูเพิ่งมา
อ๋อเดี๋ยวนี้คงไม่เดี๋ยวนี้คงซื้อไม่ได้ละเดี๋ยวนี้คงหลายบาทมาก
ก็ ถ้าตรงนี้ก็ประมาณ700,000 600,000 700,000น่ะ
โอ้โห น้ำ30แพ็คมาม่า4ลังขนม คัสตาร์ดเค้ก2ลังอันนี้คือว่าเราให้เขาเพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีคนติดโควิดเยอะพี่
ก็มี เขาอยู่ที่กักกันไงเราก็ไปช่วยผู้ใหญ่เขามีของอะไรก็ไปบริจาคบ้านผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่ก็
อย่าพึ่งตรงนั้นเขาเรียกว่า
จัดอสม
โรงพยาบาลสนามเหรอ หรือว่าที่กักกันธรรมดา
กักกันที่อยู่ตามบ้านอ่ะเขาจะเฝ้าอยู่ที่เขาจะให้มารักษาที่บ้านอ่ะ
อืมไม่ใช่โรงพยาบาลสนามนะพี่นะ
ที่บ้าน ไม่มีเพราะที่อื่นมีนะแต่ที่นี่เขาให้เก็บตัวอยู่ที่บ้านกักตัวที่บ้านหมดเลย
ก็เหมือนโครงการว่าติดจากกรุงเทพ กลับไปรักษาต่อที่บ้าน
เออ
ใช่ไหมพี่
แบบนั้นแหละแต่ว่าแต่อันนี้มันคนในหมู่บ้านเลย
พี่ให้ไปกี่รอบแล้วอะพี่
สองรอบแล้วมั้ง
อื
รอบนี้รอบที่สองแล้ว
ม อืม ตรงนั้นก็ตรงนั้นชื่อหมู่บ้านเลยนะพี่หมู่บ้านบ้านโนนป่าติ้วเลยนะ
นนปาติ้วใช่
แล้วนี่ผมถ้าผมพูดถึงพี่นี่ผมยังพูดได้ไหมว่าก็พี่ก้าลูกค่ายมวยลูกเพชรนี่ก็ได้รับคำปรึกษาและการสนับสนุนจากผู้พันตึงเหมือนกันนะอะไรเงี้ยได้ไหม
ใช่ใช่ อะไรนะ
ผู้พันตึงนะครับ
อะไรนะ ว่า
ก็บอกว่าค่ายพี่เนี่ยยังได้รับการเป็น พูดถึงแล้วพี่กล้ากับผู้พันตึงเนี่ยคือแบบ ให้คำปรึกษาให้คำปรึกษาช่วยเหลืออะไรเงี้ย
ได้หมด ได้หมด ได้หมดพูดไปเลยกับผู้พันถึงพูดไปเลยกับพี่เนี่ยพูดไปเลยกับพี่กับแกเหมือนพี่น้องกันอยู่แล้ว
ใช่ไหมเหมือนให้เกียรติแกนะเหมือนให้เกียรติแกนะ
พูดไปเลย ใช่ใช่พูดเลย
ใช่ไหมพี่
พูดเลยพูดเลย
อืม ช่วงนั้นที่ผมพี่ศึกยอดมวยไทยรัฐนั่นมีใครบ้างนะมี เสือใหญ่
เสือใหญ่ มีใครอีกวะ
มีตัวสูงๆชื่ออะไรนะพี่
เสือใหญ่ พลังชัย
พลังชัย
มนสยามมาแหละ
แล้วที่เสียไปแล้วชื่ออะไรนะพี่
โบวี่
โบวี่
ครับ
ชื่อเดิมเป็นอะไรนะโบวี่อ่ะ
ชื่อเก่าแก่ใช่ไหม
ใช่
ชื่อเก่าแก่เหนือนภา
เหนือนภาชำนาญหมอ
ใช่
คนที่เสียไปละ แล้วมีใครอีกนะของพี่อะก็มีแค่นี้เนาะ
เดี๋ยวแล้ว
แล้วก็ช่วงหลังก็ให้พี่ชายหมด
ใช่ก็ให้ไปให้ชายหมด
แล้วตอนนี้ก็เหลือฟ้าลั่นเทวดาน้อยขงเบ้งแมวน้อย
ใช่
นี่ก็สายศึกของน้าทรงเหมือนกัน
มันมีอีกอะมันมีอีกแต่ว่ามันยังไม่กลับมาซ้อมมีเกียรติลงไปมีตอนนี้พี่มีอยู่มาอีกสัก6
แล้ว
ตัว
นี่พี่ได้มวยดาวรุ่งมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ฟ้าลั่นนี่ก็ ติดปูนเสือจะต่อยปูนเสือวันที่4ที่เดือนที่แล้ว
อืม
เดือนนู้นน่ะ
ครับ
ซ้อมอยู่มันไม่ได้ต่อยอีกมันบอกว่าอาก้าผมเลิกผมหยุดก่อนเด้อให้มันแน่นอนก่อนแล้วผมจะกลับมาซ้อมบอกเออไปเถอะ
อืม ทำไมฟ้าลั่นได้ไปชกในปูนเสือได้ฟ้าลั่นลูกเมืองเพชรเหรอพี่
ใช่
ทำไมได้ไปชกในปูนเสือได้อะพี่ก้า
เพราะพี่เสนอไป
อ๋อเก่งไหมตรงนี้เก่งไหม
ตัวนี้มันก็ชนะพวกแอด เทวดาชนะพวก มันก็ต่อยสมัยเด็กๆมันก็ต่อยลูกรุ่นพวกไอ้โชคไอ้หนึ่งกุบล เชฟบุญธรรมนี่แหละ
อืม มวยฝีมือเหรอพี่ก้า
มันก็ชนะ นะ
มวยฝีมือเหรอ
ไอ้นี่ครบเครื่องเลยนะมีทุกลูกแล้ว
ครบเครื่อง
IQ สูงที่หมายซ้อมน้อยต่อยดีอ่ะ
แต่อยู่กับพี่ก้าซ้อมน้อยไม่ได้โดนแน่
ไม่ได้
โดน <laughs> ถ้าหมดยกห้าโดนกระทืบแน่
นี่มันโตแล้ว ไอ้นี่เก่งนะทีแรกไอ้ชุนก็จะให้คนมาติดต่อซื้อไปอยู่นะ ตอนนั้นมันต่อยกับอะไรว่ามันเดิมพันข้างละ200,000ต่อยกับไอ้ ตอนเด็กอ่ะตอน30 กิโลอ่ะ
ครับ
ต่อยกับอะไรวะ ลมอีสานเรื่องอะไรอย่างนี้แหละ
อ่า
อีสานใต้
อีสานใต้ อีสานใต้นี่ก็อยู่ในฝั่งกลุ่มพลังใหม่ฝั่งเชฟเหมือนกันนะฝั่งเชฟนี่แหละ
บางเคส
แล้วทางทีมงานน้าทรงเขาไม่สะกิดพี่ก้าบ้างเหรอไม่ยังเขายังไม่เริ่มเหรอ
มันต่อยชุดนี้แหละพวก ยังเลย
แต่ว่าน้าทรงยังไงก็ไม่เลิกยังจัดต่ออยู่น้าทรงอ่ะใช่ไหมเห็นข่าวอยู่นะ
ทรงเขา ถ้าทรงถ้าเขามีสปอนเซอร์เขาถึงจะจัดถ้าว่าไม่มีสปอนเซอร์ไม่จัด
อ๋อเขาก็เอาชัวร์ของเขานะพี่ก้านะ
คือน้าทรงเนี่ยเขา เป็นคนแบบ คือไม่รู้อะออกมาหาตังค์ก็เอาตังค์เข้าบ้านเอาตังค์ในบ้านออกไม่ได้
อืม
แกงคนอย่างนั้น
แต่ว่าระหว่างนี้พี่ก้าก็ส่งชกศึกอื่นได้
นะ
ระหว่างนี้ก็ส่งชกศึกอื่นได้
พี่ส่งมาถ้ามวยมันต่อยอยู่ศึกน้าทรงพี่จะไม่เอาออกมาไอ้มวยที่เสนอไปนั่นคือมวย
อ๋อ
ยังไม่ได้ต่อยศึกน้าทรง
เออ แล้วโกสปอร์ตนี่เขา พี่เสนอตัวไหนไปอะ
เนี่ยไอ้สามตัวเนี่ยมีเทวดาน้อยมีแมวน้อย
โอ้เสนอหลายตัวเหมือนกันนะ
อืม
เออแต่ว่าเขายังไม่แจ้งว่าชกวันไหนเนาะแต่ก็เป็นลุมพินีแน่ชกลุมพินีตรงลานจอดรถชั้น5พี่
ครับครับ
ตอนนี้เขาสร้างเป็นสตูดิโอเป็นอะไรของโกสปอร์ตเสี่ยชายชุมพวงมั้งรู้จักกับพี่ไหมชายชุมพวง
รู้จักหมดก็ชุด
รู้จักมาก่อนตั้งนานแล้วใช่ไหม
จัก ใช่รู้จักกันนานแล้วแล้วพอดีพี่สอน โทรมาเอาเสียก้าช่วยหน่อยบอกได้เดี๋ยวผมเสนอไว้3 ตัวแล้วกัน
อ๋อ
แล้วส่งประวัติมาให้แก
พี่หรือพี่ชายนะที่มี
แต่มวย
connection กับที่ประเทศจีนพี่ก็มีใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ชายเด็กชายก็มีอยู่
แล้วตอนนี้จี นไม่เรียกไปต่อยบ้างเหรอพี่หรือว่าต้องรออะไรปะ
เดี๋ยวนี้หยุดหมดแล้วอ่ะ
จริงเหรอพี่
ชายมันก็หยุดนานแล้วอ่ะเพราะว่าไปจัดทีงมันใช้เงินเยอะ
อืม โอ้ถ้ายังได้ไปต่อยจีนอยู่ก็เป็นประสบการณ์ของเด็กนะเนาะ
ใช้เงินเยอะ
ได้ไปต่อยต่างประเทศบ้างนะ
ใช่
อืม
อืม
ทีนี้พอตรงนี้หายไปก็ในเมืองไทยก็มันก็เหนื่อยนะพี่
ไปต่อยนอกก็ต้องใช้เส้นสาย
ใช่ไหมพี่ต้องมี connection กับทางต่างประเทศนะ
ใช่ ไม่หรอกเพราะอยู่นี่แหละมันเป็นต้องเป็นค่ายใหญ่จริงไม่ได้ถ้าเป็นค่ายใหญ่ก็ต้องเป็นมวยที่เก่งๆไอ้ที่ดังๆจริงๆไปต่อยได้
อืมถ้าค่ายใหญ่ถ้านักมวยชื่อดังนี่ไปง่ายกว่า
ง่ายกว่า ถ้าค่ายเล็กแล้วก็มวยชื่อดังนี่ก็ไปง่ายนะ
เออ อืม
แต่ก็ต้องเปลี่ยนสีเสื้อไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาดาวรุ่งที่ต่อยมันมาส่งเพชรยินดีบ้างสิพี่ก้า <laughs>
เพชรยินดี ก็มันไม่มีช่วงนี้พี่ก็ไปเบื่อมวยนะ
อืม
เนี่ยพี่มาอยู่ย้ายมาอยู่ที่เนี่ยพี่ซื้อไร่เนี่ยพี่ก็ปลูกบ้านไป
อ่า
พี่ก็เพาะไก่ชนเต็มบ้านเลย
เน้นไปทางไก่ชนดีกว่าใช่ไหมสบายใจกว่า <laughs>
ก็สมัยก่อนพี่เลี้ยงไก่ชนก่อนทำมวยพี่เลี้ยงทำไก่ทำซุ้มชนไก่ชนอยู่ทำพวกไอ้สนามชนไก่อยู่ไงที่ปากช่องอยู่แหละ
เออ
แล้วพี่ก็เลิก
อืม
พี่ก็เข้าไปดูแลผู้พัน
ครับ
ที่กรุงเทพมันไม่มีเวลาเลี้ยงให้คนอื่นเลี้ยงก็ไม่เหมือน